วันนี้จะมาเล่นเกมวอลเลย์บอลกันนะครับ วันนี้ฟาร์มมารหัสนี้ ทุกคนว่าอยู่ทีมใครดีอ่ะ ต้องสูสีนะผมว่า ทีมนี้ก็ได้ อ้าวเชียกูลึก อ้าว ไม่รู้กันมาดูกันนะครับทุกคน ผมจะเล่นแค่ตาเดียวนะครับ แล้วต่อรอต่อ EP 2 part หน้า เฮ้ย มันทำได้ไงวะ แปลกและแปลกแปลกปลาแลมปลาแลม ได้ไงวะ เชี่ยโหดเกินไปแล้ว รอเลย ไอ้นูบ ก็นูบสมชื่อแหละ มันต้องใช้ตัวที่มันโค้งๆหน่อยนะ ถ้ามันจะทำอ่ะ โอ้ยแย่งกันตบ นี่คาโมอีกอะ เดี๋ยวเราก็จะมีสุ่มพลังด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมีสุ่มพลัง วิ่งไม่ทัน นี่ไงวะ เฮ้ย ยืนแหลก ตัวละครอื่นทำไม่ได้แล้วมันเป็นตัวอะไรวะ อยากรู้ ไป ได้เวลาเสิร์ฟ แม่งตีออกอายเลยกูเหี้ย อายมากเลยนะครับ เออ ไม่สนแล้ว โอ้ ไอ้นี่ก็ยืน เฮ้ยทีมกูนี่ แจกตบลูกโค้งนะ กรึบ โอ้ยไม่ กูจะเหลี่ยมดีไหมเนี่ย จะเหลี่ยมไปอยู่ฝั่งนั้นดีไหมเนี่ยนี่ไม่หรอก เราจะไม่ทรยศ อยู่ทีมนี้
เช้า
อยู่ยังไงก็
เช้า พวกเราตุ๊ก
เกมอยู่เนี่ย เออ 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 ตบดีๆนะเพื่อน
แล้วคือเรื่องเหรอคือไปเนาะ อยู่เนาะ
ทีมเราโดน
เรื่องตักถุงคือ
มิลินลืมของเล่นไว้บ้านโตโน่
รุมว่ะ
เรายกมือหลายหลายกินข้าว นี่
ไหน จ้า
อันนี้น้องนะครับ คุยกับน้องอยู่
มิลินกินข้าวกับอะไรคะ
คุยกับน้องอยู่นะ ไม่ว่ากันเนาะ คุยกับน้อง
เหรอ
เออ
มิลินรู้ไหมว่ามิลินลืมจักรยานอยู่บ้านย่าอุทัย
จักรยาน
แล้วก็กระต้าของเล่นน่ะ
โอ้บางดักเลย ต้องบอกว่ายกหาเพราะว่าใช้ทำงานอะน้องยกเลย
กินข้าวกับ แกงจืด
ครับเพราะว่ายกนะเนาะ โอ้ยพอเลย
เอา ไม่
โอ้คือ
ห้ามแพ้เลยครับ ห้ามแพ้
อืม
เออ
กินข้าวกับอะไรหน่อยไหม
เออ ปึ๊บ
ก็เออ ค่ะ
อิตเท
อะไร
อู้ไอเบคอน ไม่ เบคอนทำเสียของมาเลยเบคอนน้อย เบคอน น่าจะเป็นเบคอนที่กากากน่าจะเป็นเบคอนกากไม่น่าใช่เบคอนโหดโอเคทีม ได้ยังได้ ยังได้
เนี่ย
อีก2ลูกเกมเบคอนเสิร์ฟดีๆเบคอนเสิร์ฟดีๆเบคอนเสิร์ฟดีๆ
อืม
เบคอนเสิร์ฟปึ๊บ แล้วมึง เนี่ย ลุก แต้มจากคุกเบคอนอยู่กับมึงขึ้นอยู่กับมึงขึ้นอยู่กับมึงทำได้เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมีปืนอันนี้ด้วยนะ
วางก็ ขาย กินให้เยอะ เอากินให้เยอะๆเด้อ
โอ้
ทำตอนเช้าเร็ว
คุยกับมิลินค่ะ
ขอไปในเสียงเลยครับคุยกับน้องอยู่ น้องคุยกับน้องผมอยู่
ๆอะไรนะ
ไม่
จ้าเห็นแล้ว
ลูกตัดสิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกตัดสินมา อย่าขอร้อง อย่า เย
กินข้าวไหม้
ในที่สุด
ไม่ได้เล่นอะไรเลย
Yes ในที่สุดเราก็ทำได
เกี่ยวงานไม่พูดเลย้
ในที่สุดเราก็ทำด้วย
คิดถึงทวดนะ จ้า ทวดก็คิดถึงไม่เรื่องต้องการ
ขอดูพลังอันนี้ก่อนนะ
จ้า กินข้าวเยอะๆนะ โตเร็วๆจ้า
ไปได้เวลาหมุน หมุนนี่แหละ บล็อกเหล็กคืออะไรวะ
ทำตอนที่มันก็กินมึง
ไม่รู้หรอกแต่ ไม่รู้ EP นี้ขอจบก่อนนะครับ บ๊ายบาย